สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนล ครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดกระปุกออมสินกันนะทุกคนว่าออมเงินหนึ่งปีจะได้เงินกี่บาทนะครับผมซึ่ง เราไม่สามารถรู้เลยนะว่าจะได้กี่บาทซึ่งวันนี้ ผมออมประมาณหนึ่งปีครับหยอดมั่งไม่หยอดมั่งนะทุกคนบางวันก็ไม่มีตังค์ก็ไม่หยอดครับไม่ได้ไปทำงานก็ไม่หยอดฮะบางวันไม่เหลือทานก็ไม่หยอดเช่นกันครับผมเรียกได้ว่า มีถึงหยอดไม่มีก็ไม่หยอดนะครับผมปีหนึ่งเราดูนะครับหยอดเล่นๆดูว่าหนึ่งปีเราจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามานับกันนะทุกคนซึ่งผมหยอดวันนี้เป็นวันที่ครบหนึ่งปีพอดีนะครับผมเราเลย จะมานับกันว่าทั้งหมดได้กี่บาทนะครับไม่รู้จะถึงหมื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือหมื่นนิดๆก็ไม่รู้นะครับอันนี้ต้องวัดใจกันดูนะครับลองมานับดูอยากเป็นแนวทางให้ทุกคนมาประหยัดอดออมนะครับผม เพื่อที่ว่า สมมติว่าเราอยากได้สิ่งของอะไรอย่างนี้เราก็สามารถประหยัดอดออมเพื่อเอาไปซื้อได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปนับกันดีกว่าทุกคนว่าผมจะได้เท่าไหร่ครับผมไปเลยครับ ครับผมอันนี้จะเป็นกระปุกออมสินที่ทำเองแล้วก็ซื้อมาเนาะจะเป็นการออมของผมทั้งปีนะครับผมเป็นออมบ้างไม่ออมบ้างนะครับผมวันไหนมีก็ออมวันไหนไม่มีก็ผ่านไปนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ออมนะครับแต่ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ เราไปทำงานเราไปทำกิจกรรมต่างๆนะเราก็ออม แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าหนึ่งปีนี่ที่ผมสะสมมามันจะได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับจะได้ถึงหมื่นหรือเปล่า หรือจะได้กี่พันก็ไม่ทราบนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า o jO สะสมทั้งปีจะได้เงิน กี่พันบาทนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะหลักพันแน่นอนครับผมแต่ว่าจะถึงหมื่นหรือเปล่านั้นอันนี้ต้องติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนับกันนะทุกคน นี่นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะหนึ่งปีของเรานะครับเก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะทุกคน ก็จะมีเหรียญหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทสองบาท แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบนะครับผมแล้วก็จะมีแบงค์ร้อยแบงค์เดียวนะ ส่วนมากจะเป็นแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ห้าสิบนะครับผมเดี๋ยวเรามานับดูกันนะทุกคนว่าจะได้กี่บาทนะครับผม นี่นะครับผมเงินที่ O jO สะสมทั้งปีนะครับ วันไหนมีก็หยอดวันไหนไม่มีก็ไม่หยอดนะครับผม อันนี้ก็จะได้เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผมนี่ก็จะได้ หกพันกว่าบาทนะทุกคนแบงค์ แบงค์ห้าสิบก็จะได้หกพันกว่าแล้วก็เหรียญนี่ครับผม ก็ รวมเป็นเบ็ดเสร็จทุกอย่างครับเหรียญห้าเหรียญสิบบาทห้าบาทหนึ่งบาทสองบาทครับแล้วก็อันนี้เป็นปลีกย่อยนะครับผมก็จะได้อยู่ที่ ผมใส่จุด mark ผิดด้วยนะทุกคน <laughs> ที่จริงอ่ะมันหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับ ซึ่งอันนี้จะมีเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์กับเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะที่ผมคัดออกเลยนะครับที่เราได้จากไอ้พวกร้านสะดวกซื้อนะเราก็จะไม่นับนะครับผมจะเก็บไว้เหรียญนี่ก็จะประมาณเกือบ หกพัน กว่าบาทนะทุกคน เบ็ดเสร็จหมด ในกองนี้ที่ผมสะสมทั้งปีก็จะได้อยู่นี่ครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด บาททุกคน ซึ่งหลายๆคนอาจจะสะสมได้ทั้งปีได้มากกว่าผมนะแต่ผมต้องบอกครับมันเหลือจากการที่เรา เอาไปทานที่ทำงานเนาะแล้วเหลือห้าบาทสิบบาท หรือได้แบงค์ห้าสิบมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็หยอดหยอดไปเรื่อยครับวันไหนถ้าเกิดไม่ได้ทำงานเราก็ไม่ได้หยอดนะทุกคน มีก็หยอดไม่มีก็ไม่หยอดครับปีหนึ่งก็สิบสองเดือนก็จะได้ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆอาจจะ ได้มากกว่าผมนะครับผมก็ อันนี้เป็นแนวทางเนาะอยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจในการสะสมในการเก็บออมนะครับผมเพื่อที่ว่าเอาไปใช้จ่ายในครัวเรือนตอนช่วงปีใหม่ช่วงปลายปีหรือว่าเอาไปซื้อของที่เราชอบนะครับผม เราอยากได้อะไรเราสะสมทั้งปีเราก็สามารถนำไปซื้อได้นะทุกคน ซึ่งเป็นการออมอีกทางหนึ่งครับไม่จำเป็นจะต้องไปฝากธนาคารก็ได้นะใส่กระปุกออมสินก็ได้หลังจากนั้นรวบรวมเสร็จค่อยเอาไปฝากธนาคารอีกทีก็ยังได้นะครับผมหรือว่าเอาไปซื้อของที่เราชอบเรารักนะครับผมเราคาดหวังอย่าง เราอยากได้กระเป๋าโทรศัพท์โน่นนี่นั่น ก็สามารถนำไปซื้อได้โดยการเก็บออมทั้งปีนะครับเพื่อเป็นของขวัญและกำลังใจในการทำงานในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแนวทางการออมนะครับอยากให้คนมา ประหยัดอดออมกันนะคน ครับผมเป็นไงบ้างครับผมอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเป็นแนวทางเนาะว่าหนึ่งปีการประหยัดอดออม หยอดบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทหรือว่ามีเท่าไหร่ก็หยอดเท่านั้นนะครับผมหยอดบ้างไม่หยอดบ้างนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันซื้อของที่อยากได้หรือว่าไปต่อยอดเป็นทุนกิจการทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าคนวางแผนเอาไว้นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็ได้ประมาณหมื่นนิดๆนะครับผมซึ่ง ตัวผมคาดหวังนะว่า อาจจะได้ประมาณนี้แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนว่าจะถึงหมื่นหรือเปล่าตอนแรกก็ลุ้นอยู่ครับลุ้นกลัวจะไม่ถึงนะครับแต่ว่าก็เลยหมื่นมานิดๆก็โอเคครับก็ยังดีใจครับว่าเราหยอดบ้างไม่หยอดบ้างเราก็ยังได้ประมาณนี้ครับผมถ้าทุกคนตั้งใจ ประหยัดอดออมนะครับหยอดเงินลองทำดูนะครับหยอดหนึ่งปีว่าจะได้สักกี่บาทนะครับผมเอาไปซื้อเป็น สิ่งของต่างๆ หรือว่าไปทำอะไรก็ได้นะ เอามาซื้อของเป็นของขวัญเป็นกำลังใจให้ในการทำงานก็ได้ทุกคน ซึ่ง วันนี้เราก็ได้เงินจำนวนหนึ่งอาจจะไม่มากไม่น้อย แต่ก็กำลังพอดีนะครับผม หวังว่าคนคงชอบนะครับ นี่ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ O jO ชาแนล กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้มางัดกระปุกออมสินครับมานับกันดูว่า หนึ่ง ปีเราได้เท่าไหร่กันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย